สวัสดีครับสวัสดีคุณทุกท่านนะอยู่กับ OC Gamer เช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะ ก็แบบได้ตัวใหม่ครับผมไอ้ตัวเก่าแหละแต่ว่าผมก็ เปิดได้นะในลูกเต๋าอะไรวะ ลูกเต๋าดอกไม้ที่มันจะมีเลเวลด้วยนะผมซึ่งผมเปิดได้ตัวนี้ครับผม แล้วก็ผมก็กำลังจะรอเปิดตัวนี้กันนะผมซึ่ง ก็แบบ ก็ต้องให้เลเวล10ขึ้นไปนะถึงจะเปิดได้เอ็ดนะผมนั้นนะซึ่งพันนี้เราก็จะมาเล่นกันโอ้โหเน็ตจะหลุด โอเคครับผมก็แบบ มา เล่นกันเลยดีกว่าครับผม ว่าหนึ่งว่าหนึ่งว่าหนึ่ง เน็ตหลุดจนได้ครับผม เน็ตกากครับผมนะประมาณนั้นนะผม โอเคโอเค ไป อย่าหลุดนะ ตอนนี้ตังค์หมดครับผมเลยไม่ได้เราไม่ได้เล่นเน็ต นั่นนะผม
มาเลยมาเลย
ตังค์หมดก็เลยไม่ได้เล่น พวก มา เนี่ยครับคือเน็ตมันเป็นอย่างเงี้ยครับผม คือผมอยากจะเปลี่ยนเน็ตมา อ่ะให้กดแล้วอ่ะ ดูขอแค่สองอย่างนี้ก็พอแล้วผมก็โหดแล้วล่ะ
เริ่มเกม
มา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คนที่สองเอา น่าไม่เบาแล้วล่ะ ดูของผมของผมอ้วกจะเจ็ดแล้วนะผม
6
ไลน์ผมไปเดี๋ยวผมทิ้งในใต้ล่างนะผมไลน์ผมนะผม
ตาฉันแล้ว Double 10
นี่คูสอง
ตาฉันแล้ว 7
นี่ผมเล่นอย่างเงี้ย คือผมโหดแต่พอเงี้ยผมเล่นแม่งโคตรส้นนะผม
11
มาน้อง ซื้อก็ซื้อมาเลย
เจ๋งอะ
พี่ไม่กลัว
ตาฉันแล้วไปแล้ว
ได้คูณสองนะ
7
คือชก เล่นแล้วผมเล่นเกาะผม
9
เกาะคือสายผมเลย
เสี่ยงดวง
อะไร
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
เล่นเกาะกูเล่นเกาะกูบอกแล้ว กูเล่นเกาะ
7
กูเล่นเกาะกูบอกให้
ตาฉันแล้ว
กูจะบอกให้กูเล่นเกาะ
11เสี่ยงดวง
ไปรอผมนี่ครับผมชอบเล่นเกาะพองี้นะผม อ๋อ
7
น่าไม่ได้ทันแดกผมหรอก
ตาฉันแล้ว
ไปเล่นเกาะ
Double 6
โอ้โหมันแดกจนได้
ตาฉันแล้ว
ไม่กลัว เดี๋ยวให้มึงล้มละลายก่อน
7
ซื้อเกาะมาได้ด้วยนะ คือทำไมมันซื้อไม่ได้ถ้าซื้อได้กูจะซื้อไปแล้วนะ
ไม่นะ Double 12
มันเล่นแล้วไงผม
เสี่ยงดวง
ไฟ ไม่ได้ไม่โชคดีเป็นผมไงโอ้เซ็กซี่บอกนะนมโต
สร้างแลนด์มาร์ค
ทุย
9 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
มันทอยบอยอย่างวะ
Double 12 เสี่ยงดวง
ผมคือเกาะผมมีแค่อันเดียวไง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 11 9 เสี่ยงดวง
โอ้โหมันได้แล้วผม
ตาฉันแล้ว 9 เลือกคาถาที่จะใช้
ไม่แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส
ตาฉันแล้ว
โบโก้แน่น้อง
Double
จริงพี่กูแล้วเนี่ย
2 ตาฉันแล้ว 10
10ฟ้าในน้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
ปรับเขาให้
9
ลูกเต่ากาก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9 เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่รับคาถา
เอาไป
ขอพลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน 5
มาตัง ลมมาลายแน่
ตาฉันแล้ว
อุ้ย พวกเนี้ยมันกากครับผมมันชอบเล่นแบบบนเล่นชอบเล่นอย่างเงี้ย
6 10
อ๋อเกือบตูน
ตาฉันแล้ว
เกือบแดกแล้วไหมล่ะ งบน้อยน้องงบน้อย
Double 10 ตาฉันแล้ว
ไม่ได้แดกกูหรอก
11
มาแดกให้ด
เลือกคาถาที่จะใช้
ู ปรับเขาให้
8ตาฉันแล้ว
ไม่ได้สร้างไม่ได้แดกหรอก
5เสี่ยงดวง
จุดต้น ปรับเขาให้เอาตรงนี้ไว้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ปรับ
7
มันอยู่ตรงอยู่ที่ลูกเต๋าเลยนะลูกเต๋ากากก็คือแบบตัวไปไม่เป็นเลยผม จะได้ มึงลงทรงตัวเองนะ
9
ควาย แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์โหดได้ผมถ้ามันเอาลากเราไปด้วยครับผม มันก็มีสิทธิ์ไปด้วยเพราะผมเคยโดนอย่างนี้ไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
เรายึดมากเลยมันไส้
11
โอ้ คือตัวนี้พอเราเล่นจบเกมเงี้ยมันจะเพิ่มเงินให้ตัวเองคือความโหดของมันนะผม
6
คือมันเป็น
ตาฉันแล้ว
ตัวโกงเลยก็ว่าได้ครับผม
10
ปรับเข้าให้ยึดก็ซื้อให้ดู
ไม่นะ
แค่นี้เดียวเองเอาเฮียอะไร
ยึดพื้นที่
เอาเฮียอะไร สด
Double 8
โอ้โหมัน โอเคโอเคต้องให้ได้เรา โอเคโอเค
6
อันตรายอันตรายครับผม เอามาเงิน
เจ๋งอะ ตาฉันแล้วไปแล้ว
นี่คือมีเวลาซื้อได้นะ
6
ซื้อมา
ไม่นะ ยึดพื้นที่
ชนะแล้วครับผมโอเคนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มีใครสู้กูได้หรอกไอ้น้อง
มาเลยมาเลย
โอเคครับผมก็ติดตาม part หน้านะครับส่วนไลน์ผมจะทิ้งให้แล้วให้ทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างครับผมก็ มาเจอผมได้ครับผมโอ้ <laughs> โอเค ปรับ โอเคเจอ OC ได้ part หน้าครับผมก็ลาไปก่อนนะก็เสาร์ก็ติดไหมครับก็ซีรีส์ไหมครับก็ยัง ได้ไปต่อนะจนถึง part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่ผมจะปิดคลิปแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ cast ยาวเลยเพราะว่าเดี๋ยว ต้องเรียนนะผมไม่ให้เล่นเกมแล้วนะโอเคก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะกับ แล้วก็ฉลองกับ16 Subscriber ก็แบบดีใจครับผมนะก็อะไรประมาณนั้นก็ ได้สัก20 Subscriber ก็แบบก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยคือแต้มมันน้อยคือมันอัปเดตเกมก็เลยต้องมาเก็บแต้มใหม่ครับผม ก็แบบว่าเอ้ยกากปะเนี่ยแบบเล่นโกงโกงกลางๆอะไรประมาณนั้นเปล่าไม่ได้เล่นนะผม ตัวนี้คือสุ่มได้จริงนะไม่ได้โปรครับผมก็ตาม part หน้ากันแล้วกันนะลาไปก่อนนะสวัสดีครับ